ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกในเดือนมีนาคมนี้ ในช่วงจังหวะนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีธนูนั้น จะต้องเข้มแข็งเชื่อมั่น และคุณจะประสบความสำเร็จ เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกในเดือนมีนาคมกันก่อนนะครับ ในเดือนมีนาคมในช่วงปักแรกนี้ ชาวลัคนาราศีธนูนั้น คุณจะเป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถและใช้ความคิดทักษะต่างๆ นานาที่คุณมีในเรื่องของการทำงาน จะทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี มิหนำซ้ำในช่วงนี้จะมีจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาของคุณนั้น จะคอยให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีธนูนั้น ให้โชว์ผลงานได้โดดเด่น รวมทั้งยังมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงาน ที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นได้แสดงฝีมือ และจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นเป็นที่โดดเด่น เกินกว่าที่ตัวเองตั้งอกตั้งใจ ซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความชื่นอกชื่นใจในความสำเร็จในเรื่องของการงานในช่วงนี้เป็นอย่างมาก แต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น จะต้องมีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตนเองนั้นค่อนข้างสูง เพราะการงานที่ได้รับมอบหมายหรือที่ทำอยู่นั้น จะต้องใช้ความรอบคอบ จะต้องใช้ความเด็ดขาด จะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเพียงพอ รวมถึงในเรื่องของการตัดสินใจที่รวดเร็ว ไม่เหยาะแหยะผัดวันประกันพรุ่ง จะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แถมยังมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะทำความสำเร็จในเรื่องของการงานได้ในหลายรูปแบบในหลายช่องทาง จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ความมั่นคงในเรื่องของการงานได้อย่างแน่นอน สำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนั้น จะต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปักแรกนี้ คุณอาจจะมีความร้อนรนหรือเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวในเรื่องของการเงินบ้างสักเล็กน้อยสำหรับบางคนนั้นอาจจะมีความร้อนรุ่มที่การเงินนั้นหมุนอาจจะไม่ค่อยจะทัน บางคนนั้นอาจจะมีความรู้สึกว่าผิดหวังกับการเงินที่คุณคาดหมายว่าจะได้รับในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีการเลื่อนหรือผ่อนปลนไป อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ การเงินของคุณจะยังไม่มีความแน่นอน ดังนั้นในช่วงนี้คุณจะต้องระมัดระวังวางแผนว่าคุณจะต้องจัดการจัดสรรในเรื่องของการเงินให้ดี เพราะไม่อย่างนั้นแล้วการเงินของคุณนั้นอาจจะทำให้คุณนั้นหงุดหงิดใจได้โดยง่าย ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน การใช้จ่ายของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปักแรกนี้อาจจะมีเหตุที่จะทำให้คุณเสียเงินเสียทองไปกับในเรื่องของอุบัติเหตุเป็นในเรื่องของการรักษาพยาบาล ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อยู่บ้าง โดยเฉพาะคนในครอบครัวของตัวชาวลัคนาราศีธนู ดังนั้นจะต้องระมัดระวังพยายามดูแลสุขภาพให้ดี ก็จะช่วยลดแบ่งเบาภาระเกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้อย่างมากเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกในเดือนมีนาคมสำหรับคนโสดนั้นช่วงนี้ใครเข้ามาก็แล้วแต่อาจจะยังไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจมากนักบางทีชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีความรู้สึกอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะมีการสานสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นแต่พอเริ่มจะมีความพัฒนาขึ้นก็จะเริ่มมีปากมีเสียงก็จะเริ่มมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นอันจะนำพาซึ่งความไม่ลงรอยกันดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้อยากจะให้ใช้เวลาในการคบหาดูใจในการศึกษาคนที่เข้ามาให้มากสักหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชาวลัคนาราศีธนูที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วคุณอาจจะมีปากเสียงกันเล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้คุณนั้นพยายามที่จะลดลาวาศอกกันบ้างเพราะเรื่องปัญหาเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมาจากอารมณ์หรือมาจากความตึงเครียดในเรื่องของการหาเงินหรือในเรื่องของการทำงานซึ่งอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีปากมีเสียงเล็กๆน้อยๆกับคนในครอบครัวหรือกับคู่ครองได้ซึ่งปัญหาเล็กๆน้อยๆนี้หากคุณอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนักก็อาจจะทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ขอให้คุณนั้นหากรู้ว่าตัวเองอารมณ์เสียก็อาจจะต้องใช้เวลาในการอยู่คนเดียวซะให้มากขึ้นหากอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาคุยหรือพยายามที่หลังจากกลับบ้านแล้วตัดในความคิดในเรื่องของการงานในเรื่องของความกังวลออกเข้าบ้านแล้วก็อยู่กับครอบครัวอย่างให้มีความเป็นสุขมีความเป็นปึกแผ่นก็จะทำให้ครอบครัวของคุณนั้นมีความร่มรื่นร่มเย็นมีความสุขและเติมพลังให้กับชีวิตของคุณในช่วงจังหวะนี้ดังนั้นโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในปักแรกในเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกว่าหากคุณมีความเชื่อมั่นในตนเองแข็งแกร่งเนื่องจากคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วคุณจะต้องเข้มแข็งมีความอดทนมีความมุ่งมั่นมีความเด็ดขาดการงานการเงินของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จและผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอน แต่คุณอย่าพยายามใช้อารมณ์ในการตัดสินใจในเรื่องของการเงินและความรักโดยเด็ดขาดเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะบั่นทอนกำลังใจกำลังกายของคุณในช่วงนี้ไปได้มากเลยทีเดียวคำทำนายนี้จะส่งผลให้กับผู้ที่ดูคลิปนี้จนจบและหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคน